อุ้ยกล้องกล้องกล้อง อย่าถ่ายช้อนนะขอร้องอย่าถ่ายช้อน
ทำไมต้องไขว้ขาขนาดนั้นด้วยอ่ะ
ไม่มันแบบกล้องแบบคือต้องระวังนิดนึงเพราะว่าช่วงเรียวขาของเราเนี่ยช่วงเรียวขาของเราเนี่ยมันจะสามารถที่จะมองลอดเข้าไปได้ไงนะครับ
วูดี้จริงๆแล้วอ่ะเขาจะบอกว่ามันไม่ใช่เรียวขาหรอก
ขออนุญาตด้วย เรียวขน นุกกี้เมื่อกี้วันนี้จะทักนุกกี้นิดนึงว่าทำหน้าเหมือนกินเหล้าขาวเลยนุกกี้
นี่คุณเธอแก้วเนี่ยมันก็แก้วไวน์เขาบอกหมดแล้ว
ไม่แต่ ตอนทำหน้านั้นทำหน้าเหมือนกินเหล้าขาว
อร่อยเวอร์อร่อยหอมหอมหอม
ไม่ใช่อันนั้นหู
เหรอ ท่าสวยเนาะ แบบเหมาะเหมาะป่ะวูดดี้เขาจะบอกแบบ เหมาะมากกับการที่เรามาแบบปาร์ตี้ beach party ใช่ป่ะ ดูสิดูบรรยากาศข้างหลังเราสิ
เห็นไหมครับด้านหลังบรรยากาศ
ละลาละลานอ่ะสนุกเวอร์
ที่นี่นะครับ สวรรค์ชัด สวรรค์ชัดๆ
ชั้น7ด้วยอ่ะ
ขออนุญาตในการที่จะ
นอน
เอนกายแล้วก็ทำตัวแบบ เผื่อได้
เผื่อได้ ไม่ได้แล้วล่ะ รุ่นนี้ยังไงก็ไม่ได้แล้วล่ะหนูคิดว่า
ชิลมากๆเลยนะครับแล้วก็ไม่มีอะไรตอนนี้เรามานั่งตรงนี้เพราะว่าอยากได้เห็นบรรยากาศด้านหลังเฉยๆโอ้ย
ใช่
ว่าไป หลังจากที่เราดื่มมาพอหอมปากหอมคอไม่ดื่มเยอะนะครับเทปนี้เพราะว่าการดื่มไม่ดีต่อสุขภาพนะครับแล้วก็ดื่มไม่ขับด้วยนะครับเมาไม่ขับด้วยน่ารักอ่ะ
ดื่มเบาๆ น่ารักเนอะ
แล้วก็ตอนนี้นะครับ เราก็อยู่กับคุณแอปหรือว่าคุณแอปนี่จะเป็น
ในส่วนของ
Marketing Communication Director นะครับซึ่งแน่นอนว่า สื่อสารการตลาดสื่อสารกับผู้คนทั่วไปแล้วก็สื่อสารกับเราด้วยนะครับขอสวัสดีอย่างเป็นทางการครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนะครับคุณแอป
คุณแอปสวยมาก
คุณแอปนี่หมายความว่าเป็นชื่อจริงแอปนี่มาจากทำหน้าแอปหรือว่าแอปพลิเคชัน
แอปพลิเคชันศัพท์ยอดฮิตค่ะ
สามารถซื้อได้ทุกแอป360 องศาเนี่ยมาจากทางนี้หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
มาก
แอปหน้าใสอะ
หน้าเหียกๆอย่างบูดดี้ทำมาเป็นหน้าใสได้แบบว่าด้วยแอป
ทานโทษนะครับ คุณแอปค่ะบูดดี้หน้าเหียกจริงหรือเปล่าคะ
พูดความจริงเลยค่ะ
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ เดี๋ยวเข้า 360 องศาเลยนะคะ
จะบอกว่า
360 องศาช่วยคุณได้อ่ะตอนนี้นะครับขออนุญาตในการที่จะสอบถามนิดนึง
แบบคันปากมีคำถามหลาย
นิดเดียวนะ
คำถามมาก
นิดเดียวนะ
นิดเดียวนะ
นิดเดียวค่ะนิดเดียว apostrophe s เยอะมากนิดนึงค่ะ ถามเลย
ทำไมเพราะอะไรที่นี่ที่ไหนและอย่างไรขอบคุณครับ
บ้า
อย่าคืออย่างนี้ครับขออนุญาตสอบถามนิดนึงว่าเห็นไหมครับในงานเนี่ยคนค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็ใช้คำว่า G session
ค่ะ
แล้วก็ปีนี้ทั้งปี ปีนี้ทั้งปียังจะใช้ G session เหมือนเดิมไหมครับ
แน่นอนค่ะ เพราะว่าเราเป็นโรงแรม Pullman Pattaya Hotel G
แล้วก็มี GIP ย่อมาจาก Great Important Person ซึ่งมากกว่า VIP นะคุณ Very Important คือยังน้อยกว่านะ Great นี่แบบ
ใช่แบบมาก
มาก
มากมากโอเวอร์ที่สุดในสามโลกอ่ะ
แล้วเอ๊ะขออนุญาตในการที่จะ
ใช่
แง
ล้วงความลับนิดนึง
อย่าล้วงเยอะนะ
อย่าล้วงเยอะ ระวังตังหาย
ระวัง
ไม่ขออนุญาตในการที่จะแบบแง้มๆก็ได้นะ ปีเนี้ย
ใช่
ไฮไลท์ไฮไลท์
ไฮไลท์
ไฮไลท์ปีนี้แล้วก็มีอะไรที่แบบนะอะไรเปิดเผยได้ก็เปิดเผยนะ เปิดเผยไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
ขอตอนนี้ต้องขออุ๊บว่าก็จะมีอะไรที่แบบว่าเก๋ๆดีขึ้นนะคะ แล้วก็จะเป็นการที่แบบว่าเอาใจทุกคนฝรั่งรัสเซีย ไทยนะคะ จะกระทบไหล่เซเลบคนดัง
Oh my lord
นะคะ
สุดยอดอ่ะ ใช่ไหม
เดี๋ยวก่อน โปรแกรมในการที่จะมากระทบอะไรเซเลบเนี่ยเป็นทุกเดือนไหมครับ ทุกต้นเดือนไหม
ใช่ค่ะ
ประมาณนั้นใช่ไหม
ประมาณนั้นทุกเสาร์ต้นเดือนนะคะ
ทีนี้ก็แบบว่านุกกี้
อย่างนี้นะเงินเดือนออกปุ๊บนะเงินเดือนออกปุ๊บไปขัดหน้าเลย มารอกระทบไหล่
ใช่
กระทบไหล่
แต่ว่าไม่ต้องมาแบบว่าเจ้าหญิงกระนั้นนะคะ
ไม่ต้องเลยเหรอคะไม่ได้นะคะ เดี๋ยวมันไม่เข้าธีม
เราก็จะจัดธีมเก๋ๆที่แบบว่ามีอะไรอยู่ในตู้เลิศๆนะคะ แล้วก็มาได้เลย
คืออย่างนี้คืออย่างนี้ทั้งหมดทั้งมวลนี่คือต้องการที่จะสื่อว่าการแต่งกายเนี่ยนะ ต่อไปเนี้ยนะก็แบบเอาง่ายๆไงมาเที่ยวไง
เอาง่ายๆมาเที่ยว
แล้วก็แบบเอาแบบถ้าเกิดจะจัดมีแบบมีธีมมีคอนเซปต์ก็แบบเอาแบบง่ายๆใช่ไหมครับ
ใช่
ทุกอย่างง่ายหมด
ง่ายๆแต่เก๋ง่ายๆเก๋เลิศ
ในตู้เสื้อผ้าใช้ได้หมด
ใช่ในตู้เสื้อผ้าได้หมดอยากให้มา
ปกติ
dance กันมัน
โอ้โห
เมื่อกี้ที่ขาดครับ
ขาด
ขาดแทบขวิดนะครับ
ไม่ได้เลยอ่ะโอ้โหแบบว่าไป dance กระทบแบบเด็กอ่ะน่ารักน่ารักอ่ะโอ้โหเขา dance แบบเต็มที่นะ
แดนสู้ไหวไหมคะ
ไม่ไหวค่ะ คือป้าแก่แล้วอะ
วันนี้ วันนี้นะครับเซเลบมาทั้งหมดประมาณ ถ้าจำไม่ผิด 5 คนไหมครับ
อ่ะ5 คน
มีคนหนึ่งน่ารัก แล้วก็มีสุภาพบุรุษหนึ่งท่านไง ก็เลยรู้สึกว่าแบบรู้สึกสดชื่น
สดชื่น
รู้สึกทำงานกระปรี้กระเปร่ามากเลยนะครับ
มากๆ
อ๋อถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวจัดให้ค่ะคราวหน้าก็จะต้องไม่ขาดไม่ขาดไม่ขาดผู้ชายมาด้วย
ขอบคุณค่ะ
รู้จะมาทุกเดือนทุกเทปจริงๆเลยนะ
ทุกเดือนนี่พูดความจริงนะคะนั่นน่ะหน้าตาจริงใจม
ใจใช่
เอาอย่างนี้ครับเดี๋ยวท้ายที่สุดนี้ให้คุณแอปนะครับในการที่จะฝากอะไรก็แล้วแต่ฝากไปเลยครับว่าที่นี่มีอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่แล้วก็อะไรที่จะเกิดขึ้นบ้างแล้วก็เปิดได้เปิดไว้ไม่ได้ก็เก็บไว้ก่อน
โอเค โอเค
ฝากเลยครับฝากเลย
ได้ค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ G Session Party นะคะ ทุกวันเสาร์แรกของเดือนที่โรงแรม Pullman Pattaya Hotel G นะคะ
ย้ำค่ะ
หาดวงอมาตย์
วงอำมาตย์มาง่ายมากๆเลยประมาณแถวเนี้ยใครไม่รู้จักแสดงว่านะ
เชยอ่ะเชย
จริงๆแล้วเหมือนมาไม่ถึงพัทยาเพราะแถวนี้เป็นอะไรที่แบบว่าฮอตมากๆแถวนี้นะครับไล่มาเลยนาเกลือ
ฮอตมากใช่
ฮอตค่ะฮอตค่ะ ตอนนี้ฮอตมากค่ะ
ฮอตมากฮอตร้อนมาก
แล้วเมษา
แล้วก็
ตอนนี้
นี่
เนี่ยค่ะกำลังแบบว่าแสงสีเสียงดนตรีด้วยค่ะฮอตมากเลยค่ะ
นี่ขนาดดึกแล้วนะ ดึกแล้วนะ นี่ผู้คนยังหลั่งไหลมานะ
ใช่ค่ะ
ไม่ยอมกลับไม่กลับบ้านกลับช่องเลย ไม่เข้าใจ
พูแมนซะอย่าง
พูแมนสักอย่างเราเปิดให้
สักอย่าง
dance กันนั่นเลยค่ะ จนนอนอยู่ที่ริมชายหาดเลย
แล้วเจ้าช้าอยู่ใยคือสัมภาษณ์เสร็จแล้วนุกกี้นุกกี้อยากกลับไป
ช่วงนี้ขอบคุณ
dance ต่อ
ขอบคุณคุณแอปก่อนนะครับขอบคุณ
ไปเลยค่ะรู้สึกขาสั่น
ขอบพระคุณมาก
มากๆเลยนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
Tomei coragem e comecei a falar. Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, hein? Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, hein? Ai, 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 ai.
อะไรวูดดี้เป็นไรโซซัสโซเซขนาดนั้นเลยเหรอ พักก่อนไหม
ทำงานเนาะมันก็แบบแป๊บนึงนะ
ลมจะจับเหรอ
รอสักครู่หนึ่งแป๊บนึง
อะไร
ฮัลโหล นุก
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
มันเล่นเราเล่นอีกอ่ะวูดดี้นี่มันเป็นช่วงแบบมีสาระสาระกับคุณผู้ชมนะ
ไม่ ช่วง English for Fun
For fun วันนี้นุกกี้นะ นุกกี้เห็นหน้าวูดดี้
เพราะวูดดี้ทำงานกลางวันด้วยครับเพราะวูดดี้ทำงานหลายอย่างไงไหนจะทำโน่นทำนี่ทำนั่นทำโน่นแล้วไหนจะมาแบบเอาความบันเทิงมาให้กับท่านผู้ชมอีก ดูสิ
เหรอ
นวดเรียวขาให้ด้วย เรียวขาที่ไร้ขน
คนเพียบอะอย่างกับลิงอุรังอุตังอะดูสิ
จริงอะ
ช่วยกรุณา close up นิดนึงที่หลังอะแว็กนิดนึงก็ได้
อุ๊บอุ๊บ
<laughs> นี่อย่างเงี้ยโอ้ยนุกกี้อยากจะบอกคุณผู้ชมว่านุกกี้เป็นห่วงวูดดี้อะถ้าเกิดวูดดี้
ก็ทำงานหนักไง
ถ้าเกิดนุกกี้จะพูดว่า วูดดี้ทำงานหนักแค่ไหนก็เดี๋ยวก่อนนะ วูดดี้ทำงานหนักใช่ไหม How many kilo do you work?
ฮะ
ก็ How many kilo do you work?
How many เท่าไหร่ ที่นับได้ ถ้าเกิดนับไม่ได้จะเป็น
ใช่ใช่
how much
ถูกต้องถูกต้อง
แต่ว่าถ้าเกิดเป็น how many
ก็นับได้
kilos กี่กิโลที่คุณทำงาน
เออทำงาน
กี่กิโลกรัมที่คุณทำงาน
หนักแค่ไหนอะ
หนักจะ โอ้
ก็นุกกี้ไม่รู้อะ
จะถามว่าทำงานหนักแค่ไหนทำงานหนักมากไหม
ก็ how many kilo do you work ไม่ใช่เหรอ
รบกวนพี่ก้องค่ะซูมหน้าด้วยนะครับเอาใหม่นะ1 2 3
How many kilo do you work
คุณทำงานวันละกี่กิโล จะถามว่าทำงานหนักแค่ไหนอะเหรอ
อ้าว ใช่ค่ะ
ถามอย่างนี้ก็ได้นุกกี้
How where
How hard
How hard
do you work
อ๋อแค่เปลี่ยนจาก many เป็น hard
ก็ไม่เปลี่ยนจากแบบ how many kilo อะไรนั่นน่ะเป็น how hard do you work how hard do you work ก็คุณทำงานหนักแค่ไหนหรือว่าบางทีคำว่า hard เนี่ยนะครับ H A
Hard
R D บางทีอาจจะแปลว่ายุ่งยากอย่างเงี้ย
อือหือใช่ใช่
คุณทำงานยากมากแค่ไหนแต่ถ้าถามว่าคุณทำงานเหนื่อยแค่ไหนก็ถามว่า do you work hard or how hard do you work something like this is okay ไงดีกว่า
โอเค
ไม่ใช่มาถามว่า
do you work hard
how ไม่ใช่ว่า
โอเคนุกกี้จำได้แล้วอะ
พี่ก้องหาซูมหน้าหน่อย ไม่ใช่ถามว่า how many kilo do you work มันก็แปลตรงตัวเกินไป คุณทำงานหนักแค่หนักแก่หนักกี่กิโล โอ้
ก็โถถ้าเกิดนุกกี้เป็นนุกกี้จะเอามาถามไหม
ก็เล่าให้ฟังเอานี้ฝากไว้ฝากท่านผู้ชมไว้
ใช่ไหม คุณผู้ชมอาจจะ ฝากคุณผู้ชมไว้ถ้าเกิดอยากจะถามใคร
ถ้าอยากจะถามว่า ทำงานหนักแค่ไหนทำงานหนักไหม
How hard do you work
เหนื่อยไหมก็ถามว่า ถามง่ายๆเลยก็ได้นะ How is your work
อะ
today
แค่เนี้ย
เออง่ายๆ
เออเลยเหรอ
อุ้ย
มันง่ายง่ายไปไหม แรงนะ
ค่ะก็ถามว่างานคุณงานวันนี้เป็นยังไงบ้างก็ได้
เออนี่นี่นี่แล้วมันมีอีกสำนวนหนึ่ง
ไม่ใช่วันนี้ดื่มมาไงดื่มทั้งไวน์แดงดื่มทั้ง
เหรอ
ไวน์ขาวดื่มทั้งอะไรนะพี่เจนนี่จัดให้วันนี้
บงเบียร์ชังกะเลีย
อะไรก็ไม่รู้
เต็มไปหมดเลยนี่
แต่ยังไม่ถาม
นี่
ว่า
Have you tried ช้าง yet?
ลูก วัดอ่ะอีกทีหนึ่งสิ
Have you tried ช้าง yet?
นุกกี้ มันโอ้โอ้
อะไรอ่ะ
มันก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง
นุกกี้พูดผิดตรงไหน Have you tried ช้าง yet?
นุกกี้นี่ เอาดีๆด่าเหรอหรือยังไง
อะไรอ่ะ ไม่ได้ด่านุกกี้กำลังถาม
จะถามว่ายังไงล่ะ
ก็ถามว่าลองกินเบียร์ช้างยังอ่ะ
โอ้
ก็ลองกินเบียร์ช้างยัง
มันก็ใช่อยู่คำว่า yet y e t เนี่ยนะครับ
เออแล้วนุกกี้ออกเสียงผิด
ก็ใช่มันคือ yet มันถูกต้องแล้วคือหมายความว่า have you ever tried this yet have you ever tried that yet หรือยังหรือยังหรือยังแต่หมายความว่า
อ่ะฮะ Yeah.
ถ้าจะถามว่า have you ever tried ช้าง yet
Yeah.
มัน Actually จริง ๆ แล้วมันก็โอเคนะครับ แต่
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าในโต๊ะนั้นมีคนไทยอยู่ด้วยที่แบบว่าอาจจะมาไม่ค่อยแตกฉานแล้วก็ถามว่า "Have you ever tried ช้าง yet?" แล้วถ้าเกิดเขาตอบว่า "Yes
ก็โอเคก็ yes yes เลย
I have" อย่างเงี้ยโอ้
โอ้มันเลยไง
จะถามว่าภาษาไทยจะถามว่าไงนะ
แต่ถามว่าคุณได้ลองย่างเบียร์ช้างอ่ะ ได้ลองหรือยัง
อ๋อ
อุ้ยมันเก๋ไก่สไลเดอร์นะ เก๋กูดนะ ช้างก็ทืบลงอะไรอย่างเงี้ย
เปลี่ยนอย่างนี้ได้ไหม
ได้ค่ะ
ขอเปลี่ยนได้ไหม
เปลี่ยนได้
เป็น "Have you ever tried ช้าง beer?" อย่างนี้ได้ปะคุณเคยลองเบียร์ช้างหรือยัง อย่างเงี้ย ไม่ใช่ "Have you ever tried ช้าง yet?" It's not right actually.
เดี๋ยว
ต้องแบบประมาณว่า ขอสมมติว่าเผื่อจะมีแบบ
มันเริ่มจะจำยากกับวูดดี้ของง่ายๆแบบบ้านๆแบบชาว zaratree เข้าใจได้อ่ะ
เอาง่ายๆง่ายๆง่ายๆเอาง่ายๆนะครับ สมมติว่าจะถามว่าเคยทานเบียร์ช้างหรือยังก็เปลี่ยนจาก "Have you ever tried ช้าง yet?"
ค่ะ
เป็น "Have you ever tried ช้าง beer?"
โอเคก็แค่เปลี่ยนจาก
That's it. Yet เป็น beer หรือไม่ก็จะเป็น "Have you ever tried ช้าง
yes เป็นเบียร์ โอเคอ่ะ
beer yet?"
อุ้ย
ไม่คือมันจะมีคำว่าเบียร์มาคั่นคำว่าช้างอยู่ไงเอ้ย
อ๋อ
อืมเอ้ยมีคำว่า
อ๋อคืออ๋อต้องอย่าลืมว่าคำว่าช้าง yes เนี่ยมันในภาษาไทยเนี่ย <laughs> มันมีความหมายใช่ไหมมันมีความหมายอยู่ในตัวใช่ไหม
ขออนุญาตในการที่จะไม่ตอบคำถามในส่วนนี้นะครับ
ตอบตอบเถอะค่ะ ตอบเถอะค่ะ <laughs> แรงด้วย
มี
ก็คือวันนี้เราก็ได้สองประโยคแบบว่าหนักๆหน่วงๆ
ง่ายๆ ถามว่าอันดับแรกจะถามว่าทำงานหนักแค่ไหน คุณทำงานหนักไหมก็ถามง่ายๆเลย How is your work?
Yes.
How is your work today? หรือว่าจะเป็น
Yeah.
How hard do you work? How hard did you work? Something like this.
แค่นี้เอาจะอ้วกจะอ้วกอุ้ยไม่ไหวแล้วไหมอ่ะ
แบบ
มันเกินไป
ออกสื่อนะครับ เรียกว่าอาเจียนนะครับ
อาเจียน
Throw throw up throw up
up
throw แล้วก็วรรคนะครับ up throw up
แปลว่าออก
นะครับแล้วก็จะถามว่าคุณเคยลอง
น่ารักว่ะ
คุณเคยดื่มเบียร์ช้างหรือยังก็ Have you ever tried ช้าง beer
ช้างเบียร์ yet
Yeah ก็ได้ ถ้าเกิดจะใส่เยอะก็ได้
โอเคเก๋ไก่สไลเดอร์ ขอบคุณมากค่ะวูดดี้เพื่อนขอบคุณมาก
แล้วไปหาคำถามมาจากไหนเนี่ยแบบนี้คำถามอุตริแบบเนี้ย
Na balada, a galera começou a dançar e passou a menina.